เฮ้ย
เอา
อ้าว
เฮ้ยโดนแล้วตายเลยกูบอกเลย easy
นับไป
เฮ้ยเฮียขโมยเงินฟรีกูขโมยเงินใครกู random เลยอ้าย ขโมยเงินอีแก่ขโมยเงินอีแก่ เออเออเจอ
เอออ่ะ
นี่นี่รู้จักการจุกเปล่าจุกเด็ดบายรู้จักเปล่าเอ้ยรู้จักเปล่า
เออ
เออ
มาได้
แม่งบังคับตายเลยเว้ย
yes ขอเสียงดังๆให้ฆาตกรอย่างออมมี่หน่อยจะได้ไหม
อืม
เออ What the fuck อ้าวล่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยอยู่กับพวกผมเองแก๊งเอ่อผิด Ibuki กับแก๊งขี้โมครับผม
กูมันโง่อยู่แล้ว
อู้อีเพิร์ด
วันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรจ๊ะ
มาริโอปาร์ตี้
ไม่ใช่ดิเฮ้ยวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox Party คล้ายๆ Mario Party แหละแต่ว่าเห็นยูโกะบอกว่าเป็นได้ reference มาจาก Team Fortress Party อะจริงปะ
มันมีด้วยเหรอวะมันเคยเห็นด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ยูโกะมันพูดอะหรือว่ามันขี้โม้ตามแก๊งเราวะ
มันเคยมี ที เอฟ สอง
แต่เห็นบอกว่าเนี่ยไปถามนายได้นายรู้ถามว่าถามบอกว่าหมารู้จริงปะ
กูเปิด YouTube กูยังไม่เจออะไรที่เกี่ยวกับ ที เอฟ สองปาร์ตี้นะเห็นแต่แม่งอะไรไอ้ไอ้แต้งคงกล้ากันอะ
เอออย่าไปเสียเวลาเลยเราเริ่มกันเลยดีกว่า
คืออะไรอ่ะกระโดดกระโดดเหรอ
อุ้ย
ไม่ใช่มันเป็นการทอยลูกเต๋าคล้ายๆเกมไอ้นั่นน่ะเกมพันหน้าไม่ใช่เกมไอ้เนี่ย
เกมเศรษฐี
เออเกมเศรษฐีอะ
มันกดยังไงกดจำกระโดดใช่ไหม
ใช่กดกระโดดปกติมันจะเป็นการทอยว่าใคร
กระโดดกระโดดกระโดด
กู
ที่หนึ่งที่สองโอ้ยกูร้องที่โลไอไอที่หนึ่ง
ไอ้ ดูเฮ้ โอ้ แก
ไอ้เหี้ยไอเด็กไอแก่เนี่ยแก่ได้ที่หนึ่งเลย
ได้ก่อน
ไอ้
เออยืนยืนทำไมแก่
อุ้ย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 
ไปแล้ว
ไปฟังไหน
เดี๋ยวนี้น่านี่
นี่เลยเพ่
ไอ้ช้อปปิ้งอยู่
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ไป
ไม่ชอบ
เออไกลเกินไอ้มันจะเที่ยวรอบโลกหรือไงเนี่ย
เลย
อ้าวเฮ้ย
อ้าวตัวเสียเหรียญไปสามเหรียญ
เอาเราสับก่อย
อ้าวไอ้จน
ไม่
เออ
เอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีครับอยู่ดีออมจะได้เท่าไหร่
หนึ่ง
โคตรแช่งกันหนึ่ง
มันเลี้ยวไงอะสมมติถ้าเวลา
มันจะมีลูกศรให้กดมันกันไม่ผิด
อ้าวเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยผม
เรียบร้อยเสียเงินกันตั้งแต่ต้นเกมกูจะบ้า
เราไปกิบแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้
อุ้ย
โอ้โห
โหโอ้โหดูวิ่งดูวิ่งโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหสุดโหด
เฮ้ยแม่กิบได้โบนัส
เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
พักที่เฮ้ยได้เงินห้าบาท
เออได้เงินว่ะ
ต่อไปกู กูว่าแล
อ้าวไอ้ขี้โมมาแล้ว
้ว
ดูต่อไปเลย
บอกอยู่ว่า
โดนโอด
ขี้โม้
ไปทางนี้ดีกว่า
อะไรที่โม้อะไรมึง
มันเกมใน ที เอฟ อะไรก่อน
บอกอะอะไรนะ
<laughs>
ออกกำลังกายก่อน
ไม่ไม่มึงบอกมึงบอกว่ามันได้ feel เกมคล้ายเหมือน ที เอฟ ไอ้นายบอกว่าไม่มี
ห้า
นายให้ตอบใหม่ดิไอ้ยูโกนบอกว่ามันคล้ายๆ feel
กูไม่เคย เห็นนะยูโกะ
feel ทีเอฟสอง
อ๋อมันไม่มึงบอกกูนึกว่าอีกอันหนึ่งไง มันมีสองอันด้วยอีกอันหนึ่งมันมันทีสองเลยเว้ยนึกว่าจะเล่น
นายเลี้ยวซ้ายชึก
เวลามึงตอบ
แบบนั้นกันไอ้
เออ
มึงก็บอกให้เคลียร์ด้วยว่ามันเกมไหน
อีกอันหนึ่ง
สลับ
อะไรอ่ะ
เออ
เอ้ยอ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย
ไม่จะสลับเงินกับกู
เงินเหรอแลกเงินคนละเงิน
อ๋อ
เฮ้ย
อ่าไอ้นายให้
อ้าวให้กิฟต์
อ้าวเงินมาให้กูเฉย
ตังค์เขาเฉยไอ้นายให้ตังค์เขาเฉย
เอ้า
นา
<laughs>
ย
อ้าว
เหี้ยให้เงินพี่กิฟต์ว่ะ เฮ้ยรวยก็ไม่บอกแล้วเนี่ย
เออมินิเกมมึงโดนกู
มินิเกม
รู้เล่นไม่ได้หมด
อันนี้
อันนี้ดูง่ายนะไม่ต้องเยอะมากโดดโดดอย่างเดียว
อ๋อน่าจะโดนเดียว
อ๋อ
แขนแขน
อะไรนะ
ไม่ใช่
แขน
กูบอกเลย
มันมี enemy อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยช้าว่ะ
เฮ้ย
เอา
อ้าว
เฮ้ยโดนแล้วตายเลยกูบอกเลย easy
เฮ้ย
หนักเลย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮียไวขึ้น
อืม
อืม
เอาวะเอาวะเอาวะเอาครับเอาครับเอาครับหนุ่มอาหรับกับหมาเฟอร์รี่ครับผมไอ้แม่งยังเสมออีกเนี่ยสุดโหดว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย easy
อืม yes
นี่
double yes
เอ้ยไอ้แก
ไปแล้ว
รอเข้าเลย
อุ้ยผมได้ตังค์
นี่ได้เงินเยอะ
เยอะจัดเลยพี่
เดี๋ยวจัดเลยพี่
เดี๋ยวจัดเลยพี่
ให้ item
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยสุ่ม
ได้สมบัติ
สุ่ม item อะไรอ่ะ
แบบคือว่า
ลูกเต๋า
ได้บล็อกบางอย่างมา
ที่เลย
น่าจะเลือกน่าจะเลือกที่ได้
ใครเป็นเดอะไว
มีมงกุฎด้วย
เฮียอาหรับรวยจัดมีมงกุฎ
เอาไปเลยเอา
อะไรอ่ะบล็อกอะไรอ่ะอ๋อว้ามาหา
เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋
รอเลย
อ่า
สวัสดีจ้ะ
แล้วแล้วไปหาอะไรวะ
สวัสดีครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
มาเว้ย
แปด
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยมันไม่เหมือนเราซื้ออะไรกันเองได้
โอ้ย
อ๋อคือเลือก
อ๋อ
ประเด็น
ของที่เอามาซื้อเหรอ
เกมเปิดมามาริโอซื้อเอาไปซื้อซื้อของซื้อของ
มันก็สรุปแล้วมันก็มาทางเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ
เออ
อ้าว
เอา
ตามพี่กี้ไปไปตามพี่กี้ไปไปฝั่งโน้น
อ้าวกลับเออตาม ตามคลิปดีกว่าซื้อแล้วสวย
มันจะทำอะไร มันจะทำอะไรเมื่อกี้ไหม
เฮ้ยสุ่มอีกไอเทมอีกแล้วไอเทมเยอะกว่า
ได้แต่เทมเหรอ
ไอเอ็มเยอะพอ
อะไรอ๋อบวกทอย
อ่ะบล็อกแด
แดนซ์บ็อกคล้ายๆเห็ดแดงอะมา
ตามไปกิฟแล้วไม่กิฟได้อะไร ไม่กิฟได้เก้ามากกว่าออมหนึ่ง
อุ้ยเก้าเลยเหรอ อ๋อ get แล้วเส้นชัยมาอยู่ฝั่งขวาต้องดูใน
ปัง
map ด้วยไอ้เหี้ยทางออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กิฟได้เทมโอ้คู่ต่อสู้
ผู้สามารถว้าไปหาคนอื่นได้ ถ้าตากูกูเพิ่งเสียเงินไป
ไม่กิฟกูรวยอย่างวะสามสิบบาท
เดินกลับได้ป่าวะเออวะเดินครับเดินครับเดินครับผม
ได้
ว้าว
อืมตรงยาวเลย
ลูกเต๋า
ไปอีกรอบไป
โยนเลย
เก้า
ชิบหายแล้วถ้า
ยาว
ไปได้เหรอเอ้ย
ว้าวกูลูกเสา
ชนะดิ
มีได้มงกุฎวะ
จ่ายเลย
ไม่มีเงิน <laughs> เงินไม่พอ
ไม่บอก
สุดเศร้า
เอ้ยอะไรอ่ะเหมียว
ฟรีขโมยเงินฟรีกูขโมยเงินใครกูเรนดอมเลย
ไอ้
อ้าย ขโมยเงินอีแก่ขโมยเงินอีแก่ ขโมยเงินอีแก่เว้ย
หายไปแล้ว
อ้าว กูวาร์ปกลับมาที่เดิมเหรอ
ข้างบนเลย
แม่ไม่เอา
แล้วแล้วแล้ว แล้วเราก็วนกลับมา
อุ้ยไอ้มงกุฎ
ไปไหนไปแล้ว
นายไปตามเว้ยนายมีเงินเปล่า
เฮ้ยลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับ มีเงินแล้วเปล่ามีเงินเปล่ามีดิ
เฮ้ยลงมงกุฎพอดีไหมเนี่ย
มี
มันมีสิบบาทอะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามงกุฎเป็นกี่บาท
ไอ้เจ๊เจ๊ เฮ้ย สิบห้า
อ้ายฟูรี่ฟูรี่ฟูรี่
ไอโวยกามุด
ไป
อีกแปดก็เดินกลับมาแน่เลย
เฮ้ย
เป็นนายปล้นจัง
โอ้ยปนตังสุ่ม
ตังอีกแล้ว
รอบเลย
เลย จะแค้นใครหรือสุ่ม
เอ้ย
อ่าพี่กิฟโดน
ไอเกีย
เอามันเอาไปเป็นแล้ว
เอามาเลยห้าบาท
ขโมยค่าผ่านทาง
ไม่ขโมยค่าทางมันเอาตังค์คืนไปเว้ยเพราะว่าต้นเกมมันให้กูมาห้าบาท
เออว่ะใช่
เออว่ะ
ไม่ใช่เหรอมันให้เมื่อกี้เป็นสิบบาทไม่ใช่เหรอ
ห้า
ฮะ
ไม่แต่ทำไมมันเห็นเป็นเลขสิบอ่ะ
อะไรของกูเล่นเองกูรู้ว่ามันให้กูไปเท่าไหร่
ก็มันเห็นมันให้เป็นเลข ได้แล้ววะได้ถือ
ได้รับหก
นายได้กับเหรียญ
ตังค์
เหรียญ
อะไร
โอ้ได้เงินอีกโอ้รวยเอ้ยมินิเกม
มึงไม่ได้เล่นมึงรู้ดิกูหยิบ
มินิเกม
ก็เห็นก็เห็นในจอเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้
ไม่ด่านระเบิดดูคนง่ายเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ย
อะไรเนี่ยหลบ
ไอศกรีมหล่น
ไอไอศ
แล้วเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ครีมหล่นน่าจะหลบไอติมมั้ง
ถ้าหนูเป็นไอติมพี่จะอมหรือพี่จะเลีย
โอ้ย
อะ
อะไรอ่ะ
เอ้ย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 แปลกแปลก
อ๋อหลบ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 
กูทิ้ง อ๋อให้รับให้รับให้รับให้เก็บ
อ๋อเก็บ
เอาให้รับ
เก่งให้มากที่สุด
เอ้ย
เฮ้ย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 อย่ามาอย่ามา
ไหวจังวะ
เป็น
แย่งกู
ไอ้นายกู
เอ้ยมาไอติม
เอ้ย
นี่นี่
กู
เอ้ย
เอ้ยไหวจังอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เอ้ย
เอ้ยอาหรับ
เฮ้ยใครแย่งกูอ่ะใครแย่งกู
ได้ไงได้ไงอาหรับ
เอาไว้คุณนี่สูสีกันมากเลย
เอ้ยกูไม่ได้ไอติมเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าหนูเป็นไอติมพี่จะหนูพี่จะเลีย เอ้ยใครอะใครชนะ
ดีไหม
เอ้ยกูชนะเว้ย
อ๋อ
เอ้ยกูได้มงกุฎแล้วเว้ย
โอ้สุดโอด
เฮ้ยแก
เฮ้ยไอไอแก่มันมาแล้วไอแก่
ตาผ ม
ไอเราคืนไอจะใช้อะไร
นี่เลยพี
สิบ
ยี่
่
ไอ้เหี้ยเราสิบเลยมันเดินอะเดินเดินสุดปอดเดินเที่ยวทั่วไทยไอแก่ทั่วไทย
ยาวยาว
ไม่ไม่กี่ปุ่นตี
เฮ้ยไม่ซื้อเลยนะ ไอ้มันวิ่งไม่หยุดเลยอะ
ยาวไปยาวไป
เฮ้ยเดินมาหาพวกพี่ทำไมอะถึงจะเดินมายังไงเขาก็ไม่รักเองหรอก
โอ้โหเล
เดินไม่
ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันยังเดินได้อีกเฮ้ยมันจะไปเอาแล้วนะเฮ้ย
แย่แล้วเอ้
ต่อ
สี่เองอะน้องสี่เองอะน้อง
ย ไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึงอะครับน้องกลับบ้านไปตัดต่อมากลับมาอีกรอบนึงถึงจะเสร็จอะ
โอ้สี่ เฮ้ย
เฮ้ยมันได้เดินต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันยังเดินอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ย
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 ซื้ออันนี้มันได้แล้ว
เฮ้ยมันได้แล้วมันมีเงินอยู่สามหกบาทแล้วรวยชิบหาย
เก็บไอติมไอติมไอติม
ไอ้เหี้ยไอ้แก่ลูกสาว
ได้แล้ว
ไม
เฮ้ย่ ได้มงกุฎเพิ่ม
เรียบร้อยสองอันแล้ว
yes
นี่
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มงกุฎอยู่นี่
อะไรอ่ะมงกุฎไม่ย้ายโอ้ยเก่ง
แถมไม่กินไปเฉยแล้วนะ
ตรงหน้ากูเลย
แถมไม่กินไปเลย
เฮ้ยมันขโมยเหรียญอีกแล้ว
โอ้ยเหรียญใครอย่าขโมยเหรียญกูเลย
มันอยู่หลังไอออมไหมเนี่ยว่ะมงกุฎอะ
ใจนะ
มงกุฎอยู่หลังไอออม
ใช่
โอ้ยแม่กิฟต์อาโค
ใช่
เอ้า
ได้แล้
ดี
ไอเฮียไอไอน้องเฮียไอสัตว์กูเกลียดมึงวันพรุ่งนี้ไม่ต้องมาตัดต่อบ้านกู
ว โอ้โห
เอออยู่ใกล้กูด้วยใกล้มือใกล้ตีนกูดิโดนกูแน่ไอ
สวัสดีครับ
ไอ้ถ้ามึงไปด้านซ้ายมึงได้ต่อเลยด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เก้าเลย
ไปต่อ
มึงจะไม่ให้กูเดินเลยใช่ไหมไอ เองจะไม่ให้พี่เดินเลยใช่ไหม
ลงยาวเลยลงไปเลย
วนกลับมาทำไมอ่ะอ๋อคิดถึง
เอ้า
อ๋อ
คิดถึงพี่คิดถึงพี่
ไอ้ไอ้กลับทำไมไอ้ทำไรไอ้ไปไหน
เอ้า ไหนไม่เอามงกุฎ
อ๋อ
เอ้ยถอยต่อโอ้ยไม่ถอยต่อ
อ่ะ
ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะจุยเด้อขอสักสิบดิเก้าไปครับพี่อยากเก้าครับน้องเวนถึงปะวะเวน
สี่เลย
เนนถึง
ไม่ถึงว่า
มา
ขอหน่อยละกันอืมขอหน่อยละกันมงกุฎสักอันหนึ่ง
เอ้ยเกิน
มันเป็นมงกุฎเล็กกับมงกุฎใหญ่นี่หว่า
โอ้ย
ใช่
เฮ้ยองกูดู
ไอ้ไอ้นาย ไอ้นายอยู่
เฮ้ย
กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้นายอ่ะ
ข้างล่างเลย
เอาว่าไงพี่กิฟต์คืออะไร
ไอ้นายอยู่ข้างล่างเลย
มีอะไรบ้างเอ
ซื้อดีรีเวิร์สอะติดตัวไว้น่าจะดีนะ
ไม่ฉันมีอยู่สอง
มีตังค์
ถ้าฉันซื้อฉันมีสองอะไรนะอีกอย่างฉันไม่มีเงินไม่พอ
มีตังค์
เหลืออยู่สามบาท
ใช่ป่าวะหมุนได้อีกรอบหนึ่งวะ
ได้ปะ
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
ใช่ดิ
ถอยไม่ได้เหรออดเอ้ยได้นี่ได้ได้
เอาไม่ได้เหรอ ไม่เนี่ยนี่จะหมุนอีกรอบหนึ่งไงเออแล้วก็หมุนอีก
อันนี้
จริง
แล้วก็หมุนอีกแล้วก็วนอีก แล้วก็วนอีกอะ
นี่ไงได้แล้ว
เออโอ้ไม่มีแต่คนมีมงกุฎเยอะดูกูดี
มึงบอกว่ามีมงกุฎเยอะมึงมีตั้งอันหนึ่งกูยังไม่มีสักอัน
ดูมันเยอะนะ
เออเดี๋ยวพี่กิฟต์เนี่ยยังไม่มีสักอันเอาเอ้ามาอยู่มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งไอ้เหี้ย
ซื้อได้อีกรอบเลย
เอ้ยมีเงินพอหรือเปล่าพอด้วยนะไอ้เหี้ย
คุณพี่อ่ะใส่อา
นะ
กลับไปไหมกลับไปไหม
นายวนต่อไปนะ
นายกลับไว้นายกลับไว้นาย
นายวนต่อไปนายวนต่อไป กลับไปกลับไปเออ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
เอาอีกอันหนึ่งไงอีกอันหนึ่ง
ไอ้นาย
โคตรเหี้ยเลย
เออเออกลัว
เออ
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้มันมันปั๊ม
ไอ้นายชนะแล้วอ่ะ
ไอ้นาย
แล้วนะอีกทีเดียวมันก็ชนะแล้วเหรอ
เดี๋ยว
หน้าใครอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
อยู่อยู่ตรงดีมวันนี้
เอาเฮ้ย
ไอ้มันได้อีกรอบอ่ะ
อุ้ยไอ้นายมึงเล่นคนเดียวเลย
หนึ่ง
ไป
ตังไปไหน
กลับไปเอาตังค์ไอ้
yes
มามินิเกมกูอยากรู้ใครอะไรวะ
เฮ้ย
เออ
อ๋อคืออะไรอ่ะ
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี่ไงไอ้ที่แบบมันจะบอกว่าอันไหนคือของจริงอะแล้วเราต้องมองให้ทันอะดูนะ
ไหนวะอ๋อนี่นะ
นี่นี่นี่
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่แล้วก็รอกันแล้วก็รอ
อ๋อ
อ๋อ โอ้โคตรไว
ที่เดิม
<laughs> กลัวหลังๆไม่น่าจะยากอยู่
น่าจะเร็วอ่ะจะเร็วมากอ่ะ
อ้าวอันเดิมอันเดิมอันเดิม
อืม โอ้ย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 โอ้
พูดไวอ่ะ
อยู่ไหนเอ่ยเอ้ยไม่กิ้วบอกกูตาม
ยโอ้ย
คืออ่ะ
<laughs> พี่กิบอกกูตา
มึงร้องแต่อันเดิมไหมเนี่ย
ใช่อันเดิมไหมแต่ว่าต้องจำนะ อันนี้เร็วมากแน่เลยใช่จริงอะ
โอ้
โอ้โห้
โอ้โอ อะไรวะล่ะ
แล้ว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 กูรู้ในอันไหนอะ
แล้วเขาก็รู้กันหมดเลยไง
เอ้ย
เออ
เอ้ยไอ้ไอ้
เอ้
ไอ้ไอ้ไอ้ทำอะไรไอ้ทำ
ย
เฮ้ยไอ้นายชนะแล้ว
อะไรอะ
เอ้ย
มั้ง
ผมตาม
ไม่ชนะกันหมดปะเนี่ย
ฉันน่าจะได้เงินกันหมด
ชนะกันหมดไอ้นายไอ้นายก็ชนะเลยดิไม่ชนะไม่ได้
yes
ไม่ได้
มงกุฎอ๋อไม่ได้เลยเดียว
เดี๋ยว
ทำไมกินไม่ได้แล้วอันหนึ่ง
เดี๋ยวไอ้ก็อย่าปล้นตังคน
ไรก็
เอาแย่เหรอ
เออ
แม่งรูเสาไอ้แก่รูเสา
ไอ้มึงรวยแค่นี้มึงมึงมึงจะเอาเงินไปทำอะไรฮะ
ไปขอเขาแต่งไม่ได้หรอก
ซื้อที่
กูขอมั้งเถอะ
มึงบอกมึงขอมั้งเถอะไอ้สัตว์แล้ว ด่า
เอาละครับ
มึงโชคร้ายมึงได้วาร์ปเลยเอ้าได้วาร์ปน่าจะเร็วกว่า
ตรงหน้ามึงเว้ยออมตรงหน้า
เฮ้ยต้อง
เดีย
กูอีกนิดนึง
เนี่ยพี่กิฟต์สามารถ warp ไปได้เลยเว้ย
เมื่อกี้วาร์ปไปเลย
ไอ้กีฟ
พี่กิฟต์ warp เปล่า
ไอ้กีฟไม่หวาน
อัน
กดใช้
มาแน่เลย
ขวา
item อะนั่นแหละ
นี่ไงโอ้กูไอ้กีฟไม่เอามงกุฎไปแล้ว
ไปซื้อไปแล้วเก็บ
เอ้ยนี่มันหยาบกันต่อหน้าชัดๆนี่หว่า
ขอละกัน
กูตบปากแม่ง
แล้วไม่ไอ้กัน
ได้อีกอันหนึ่ง
แล้วได้คืนไหมไม่ได้คืนอีกอันหนึ่งเลย
ได้คืออีกอันหนึ่งสุดโหด
ไม่ เรียบร้อยออมมึงอยู่ที่โหลแล้ว
กูกดออกอ่ะ
ไปไหนวะนะ
อุ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงไอ้ไอ้
โอ้ยแถวแถวไอ้แถวไอ้
ว้า
ไอ้ว่ะนายชนะไป
เออ
เมื่อกี้
เลย
โอ้โหเมื่อกี้ item เต็มตัวแล้วโอ้โห
โอ้โห
วนไปหามุกรัวๆเลยเหรอ
กูจะว่าคือสามารถ warp ไปหาได้หมดเลยอะหมา
ไปไปไปวนเอาเลยสิบ
อ่ะ
คุณชายแม่งวนอยู่ตรงนี้
ถึงว่าถึงว่าวะ
เออไอ้นายไม่วนไปวนมาใช่ไหม
ไม่ถึงโอ้ ไม่ถึงว่ะจะได้
ไม่ถึง
เฮียจุดบนฟาร์ม
เกมอะไร
อยากเห็นระอยากเห็นระเบิดอ่ะ
ดีไง
ไอ้ระเบิด
นี่อะระเบิดไหมล่ะ
เอ้ย
แต่มันก็ระเบิดมันจะค่อยๆระเบิดอะอยู่ตรงกลางอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แต่น่าจะโยนไป
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โยนมา
อไอ้เกมผิดระเบิด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมทุกคนค้างอ่ะ
เกมเป็นอะไรอย่างงี้
ทำไมทำไมทุกคนค้างอ่ะ
ทำไมมันวิ่งไวจังอะ
ใครขาไม่ได้ขา
อ้าวอ๋อหายค้างแล้ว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 
มันวิ่งไม่ทัน
มัน จะวิ่งทันยังไงอ่ะเออ
เออ
มันมันบังคับเลยเว้ย
มันมันน่าจะ
มันบังคับตายเลยเว้ย
มันมันมันบังคับตาย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเจอ
เอออ่ะ
นี่นี่รู้จักการจุกเปล่าจุกเด็ดบายรู้จักเปล่าเอ้ยรู้จักเปล่า
เออ
เอ้ย
มันน่าจะให้
แบบมันบังคับตายเลยเว้ย
มันน่าจะให้
yes
เฮ้ยตาผม
เอาเลย
มันไม่ได้ต่อยสาวเพิ่มก็ดีแค่ไหนละ
อืม
ไอ้นาย
เอ้ยทอยเพิ่ม
เอ
เลย
อ๋อเลยเลยเลยมันมีขโมยเงินกับขโมย
อ
ไม่คิดกดรับดิ
มงกุฎอะไอ้
ไม่ไม่คิดไปกดรับอ่ะ
ขโมยมงกุฎ
ไอ้ขโมยมงกุฎใครวะ
ไหนเลยพี่
เอ้
ไอ้
ย
ไอเด็กเนี่ย
ไอ้เด็กเหี้ย
มึงดูกูนี่มึงดู
เมาส์มันค้าง
มันมันมีความ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาให้คู่แข่งมา
อะไร
ไอ้เหี้ยยังไอ้เหี้ยเอาทั้งมงกุฎเอาทั้งเงินไปชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนอกจาก
แค่
มึงดูกูมึงดูกูกูได้
หนึ่ง
ไม่ไง อะไรมา
แล้วกู
แล้วเสียเงินด้วยไง
เอา
ชีวิตที่จะสวยขนาดนี้
ไม่คิดว่าไปเลย
มีอะไรเนี่ย
มงกุฎเลย
ไปแล้วจ้ะ
จากที่โหลสู่สู่ที่หนึ่งอะ
เนี่ย แล้วดูนะบอกดูกูดิไม่กูไม่มีมงกุฎเลยดู
อะไรกูก็
นี่
โอ้ย
บ่นว่ากูไม่มีไงแล้วกูแล้วไงต่อ
ดูดู คนที่ดู
แล้วก็กูดวงดีได้
ดี
item มึง
เอา
เอา
โอ้พันโอ้ยหนึ่งพอดีเลย
คนที่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่กิฟต์เท่าเทียบเคียงพวกกูละ
อาจจะ
อุ้ย
เลย
เอ้
เท่าไอ้ไอ้ว่ะเฮ้ย
เลยไปเร็ว
ย
อุ้ยไปอยู่นู่นเลยไปอ้อมไปอยู่ใกล้อ้อม
เอ้ย ไม่ออมมา
โอ้
เลยไปอยู่ใกล้อ้อมเลย
วัดดวงว่าออมจะทอยได้อะไร
สภาพถ้ากูทอยได้หนึ่งอีกนะ
มันก็โชคร้ายเลย
กูแค้นเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนว้ามาหากูไง
ดิม
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
แล้วกูกดวันนี้
นี่ไงกูไม่เล่นแล้ว
ไอ้กูเงินไม่พอออม
ขายอยู่ขายอยู่บาทหนึ่งอะ
เธอวางว่าทำไมอ่ะดีมึงเงินไม่
แล้วว่าไปทำไม
ถือว่าถือว่าเดินเล่น
พอ
แล้วว่าไปทำไมล่ะ
แล้วกัน เฮ้ยแต่มันอยู่ข้างหน้านะเผื่อออมได้หนึ่งอีก โอ้โหกูสิบโอ้โหกูจะบ้า
ดิมไปแล้วไปเลยนะดิมไปแล้วไปเลย
โอ้กลับไม่ได้ด้วยอ่าลาก่อนประเทศพระเจ้า
ไปไปกูขอบ้างไป
โอ้
ไป
กูโดนพากทุกสิ่ง รัก
เอ้ยว้าไปหา
โอ้โหมีแต่
เอ้ย
ผู้เล่นว่ะ
คนได้ว้าฟ้า
เฮ้ยสนุกอะไรวะ
อุ้ย
โอ้ย
รู้
โอ้ย
คืออะไรอ่ะ
หลบแน่เลย
โอ้ยอะไรอ่ะ
หลบเหรอหลบเหรอ
ใช่หรอก
น่าจะหลบ
อย่าไปแตะมันด้วยเหรอ
โอ้ เฮ้ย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 สุดโหดตัวกูอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่สุดโหด
โอ้ยโอ้ย โอ้ยชิบหาย
หนุ่มน้อยสุดโหดแม่งผลักกันได้ด้วยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ยมากูทำเหี้ยอะไรอ้อม
มาแล้วเอ้ย
ไอ้อ้อมโอ้โอ้โอ้ไอ้คนเหี้ย
ชนะแบบงงๆเลย
แม่งแม่
ไม่กิน
โดนแล้วตายเลย
งบีบ แม่งบีบมาตรงกู
เอ้า
ไอ้เหี้ยไม่กลางวงล้อมใส่กู
ไม่กินชนะแบบงงๆเลย
เฮ้ยพี่กิฟชนะแล้ว
แม่กิฟนัมเบอร์วันเฉย
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยพวกมึงตายกันแล้วเหรอ
เฮ้ยมาแล้วพี่
ไปเลยไอ้
มาแล้วพี่
อุ้ย
คิดจะเก็บตังค์รัวๆเลย
เออ
ไอไอไอจะเชื่อมั่นในการที่ขโมยตังค์มา <laughs> จะวนกลับมาซะ
เชื่อพี่
มันมันก็ไม่ถึงหรอก
อืมมึงเก็บตังค์ไว้ของใครแต่งจ๊ะ
เลย
เอ้ยโอ้โห
มันกลับไปทางขวานะไปทางขวาแล้ววนกลับเอ้ยไม่วะรอบนี้
โอเค
เอ้ยมายืนข้างกูเลยเอ้ยอย่ามาใกล้กูซะเนี่ย
ไม่วนกลับ
โอ้ลูกเกล่าทอง
โกลเด้นบล็อก
อ่ะอ๋อ
ตากูแล้ว
ได้เนี่ยมึงไม่ต้องงอแง
มานะนะ
วัด
เนาะ
ดูอ่ะ
ดวงเลย วัดดวงเลย
วัดดวงไว้ว่ามันจะเดินได้เยอะไหมไหนลองดูดิ
หนึ่ง หนึ่ง
สี่
โอ้ยได้อยู่
ได้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้
อ๋อมึงอย่ากดผิดนะเว้ยมึงอย่ากด
เออไม่ต้อง
ได้
ผิดนะเว้ย
งอแงขอร้อง
นี่เลยเหมือนชาวบ้าน
นี
โอ้เสียง่โคตรฟินเลยนี่เลย
นี่เหมือนชาวบ้านสักที
ได้ชาวบ้านสักทีได้ต้องวงหนึ่งเนี่ย
เย่
ได้ตั้งวงหนึ่งโอ้โหอยู่ใกล้ใครเนี่ย
เลย
โอ้โห กูกำลังเดินไป
กูไม่สามารถเดิน กูไม่สามารถเดินหลังกลับไปได้
แต่กูไม่มีเงิน
ไม่ <laughs> ต่อไปตามไม่กี้ไม่กี้ก็วาร์ปเลย
ทำไมกูอยู่ที่โหลได้วะเนี่ยไอ้ไอ้มึงทำอะไรกู
เอ้ยพี่กิฟต์รอจบเกมเลยเว้ยพี่กิฟต์รอจบเกมเลย
<laughs> ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอแล้ว
มึงได้ตั้งวงหนึ่งในออมแต่กูได้ตั้งสามวงเลย
ไม่ต้องรอแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ออมแกน
อันตัวข้านั้นได้เคียดแค้นไอ้ตัวเงินตัวทองอันตัวข้านั้น ได้เคียดแค้น
เออ
เอาไอไออมตัดพอแล้ว
เจอกันรอบหน้า
ถูกไหม
เรียบร้อยไหนมา
เรียบร้อยพี่กิฟต์ชนะ
สวมเลยอืม
เย้
เนี่
ดูหน้าดิ
ย
ดูหน้าด้วย